หน่วยดินหินทรายระดับชั้นอนุบาล 2 จัดทำโดยนางสาวรัตติกาลเพชรสนั่นคุณครูกวาง โรงเรียนวัดไพรสณฑ์จังหวัดตรังค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆ ไปท่องกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ดิน หิน ทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้าน บ้าน เรือนอาศัย ทำถนน โรงเรียนวัด ทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย จากคำคล้องจอง เด็กๆ พอจะรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่อง ดิน หิน ทราย ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ดินมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียด มีสีดำและสีน้ำตาล ดูดซับน้ำได้ดี เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชค่ะ หินมีลักษณะเป็นก้อน มีความแข็งแรง และมีรูปร่าง ลักษณะหลากหลาย เช่น เรียบ แข็ง ขรุขระ ก้อนเล็ก และก็ก้อนใหญ่ค่ะ ต่อไปทรายค่ะ มีลักษณะหยาบกว่าดิน มีสีเนื้อและสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย มีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยชน์ของดิน 1. ดินเป็นวัสดุทำเครื่องปั้นดินเผา 2. เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่น มด ไส้เดือน 3. ดินมีไว้สำหรับปลูกพืช 4. ดินเป็นแหล่งเก็บกักน้ำนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของหิน 1. ใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆ เช่น อาคาร บ้านเรือน เขื่อน ถนน กำแพง 2. ใช้ทำรูปแกะสลัก หรืออนุสาวรีย์ 3. ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ครก โม่หิน หินลับมีด และ 4. ใช้ประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆ ค่ะ ประโยชน์ของทรายใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆ เช่น อาคาร บ้านเรือน เขื่อน ถนน กำแพงค่ะ ประโยชน์ของดิน หิน ทรายมีมากมาย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติกันนะคะ คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากค่ะ เราไปอ่านกันเลยค่ะ
เรามารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษดิน หิน และทรายกันค่ะเด็กๆ Soil ดิน Rock หิน Sand ทราย เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะเด็กๆ Soil ดิน Rock หิน Sand ทราย
งานมอบหมายค่ะ ชิ้นที่ 1 ให้นักเรียนสำรวจหินดินทรายบริเวณบ้านของนักเรียนแล้วอัดคลิปส่งคุณครูค่ะ ชิ้นที่ 2 ให้นักเรียนวาดภาพหินดินทรายที่นักเรียนสำรวจและระบายสีให้สวยงามค่ะ ชิ้นที่ 3 ให้นักเรียนฉีกปะติดภาพหินให้สวยงามค่ะ จบบทเรียนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ